อ้ายหำแหล่พาเลาะสองครับ สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่เรากินข้าวที่ท่าเรือแล้วนะครับเราก็เดินทางมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ไว้ให้พี่น้องชาวอำเภอท่าปลาได้ใช้สอยกันนะครับ เนื่องจากนะครับปีนี้ปริมาณฝนนะครับน้อยนะครับ น้ำบ่ตกมาสะสมนะครับ น้ำในอ่างก็ลดลงนะครับ เหลือเพียงเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ใช้น้ำกันอย่างประหยัดนะครับเนาะ ครับภาพบรรยากาศสวยงามนะครับ ข้างบนก็จะเป็นสกายวอล์กเอาไว้เดินชมนะครับ รอบๆห้วยน้ำรีได้อย่างสวยงามนะครับ หลังจากเราเที่ยวชมกันแล้วสักพักหนึ่งเราก็เก็บภาพนะครับ สักสี่ห้าภาพเนาะ แล้วเราก็สิเดินทางต่อไปครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ บริเวณสวนนะครับใน ท้ายเขื่อนสิริกิติ์นะครับ เขื่อนสิริกิติ์อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะครับ ผมก็บ่พากันลงจากรถนะครับ แอบไปฟีเจอริ่งกันสองคนในรถบนสันเขื่อนครับ
เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอเธอ ส่งยิ้มมา
หวังแค่เพียงเธอมีใจให้สักหน่อย เฝ้าแต่รอคอย เพียงเธอบอกรักมา สุขใจยิ่งนัก ที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอ ก็สุขสุดหัวใจ
โอ้โอ้
ครับหลังจากนั้นเราก็ลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อมาเที่ยวชมอุโมงค์ไผ่นะครับ สวยงามครับอยู่ด้านล่างนะครับ เก็บภาพสวยๆมาฝากพี่น้องนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสวนไผ่หลากหลายชนิดให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ที่สวนนะครับเขื่อนสิริกิติ์อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม อย่าลืมมาเที่ยวชมกันเด้อพี่น้องครับเที่ยวจนตะเวนค่ำค่อยลอยแลงลงมานะครับเราก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศบนสันเขื่อนนะครับแล้วก็กลับลงมาถ่ายข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนทางออกอ่าประตูทางเข้านะครับเขื่อนสิริกิติ์นะครับ วันหยุดพี่น้องมีโอกาสก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับเนาะ ที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์บ้านผมเองนะครับ มาท่าปลามากินปลาเผาปลาตะโกกตัวใหญ่ๆครับ ซึ่งเป็นปลาท้องถิ่นที่อื่นก็คือสิบ่มีนะครับ เป็นปลาท้องถิ่นนะครับ อาหารแซ่บๆนะครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ตะเว็นค่ำคล้อยลอยแลงลงมาแล้วนะครับ เราก็สิพากัน อ่า กลับขึ้นรถกลับบ้านนะครับ อ้ายคำแหล่ก็สิพาเลาะในตอนต่อไป ก็ขอให้พี่น้องติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ กลับถึงบ้านก็ฝนตกพอดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ